สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวนะครับ เป็นกางเกงเอวยืดนะครับ งาน ยู เอส ครับ งานหัวผ้าเกรด A นะครับ เป็นเอวยืดนะครับ เป็นรวมผ้าครับ เน้นแฟชั่นแบบขายง่ายๆนะครับ ผ้าลินิน ผ้าคอตตอน ผ้าฝ้าย พวกพวกนี้นะครับ ใส่ได้ทุกกลุ่มนะครับ ใส่ได้ หลายวัยครับ ขายง่าย สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายง่ายด้วยครับผม นี่ครับ สวยมากครับ เอวยืดทุกตัวนะครับไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้หนึ่งร้อยตัวนะครับหนึ่งร้อยตัวเราส่งอยู่ ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ก็เฉลี่ยตกตัวละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ไซส์ใหญ่ๆครับ เป็นรวมผ้าแต่ว่าเอ็นเอวยืดทุกตัวนะครับ เป็นรวมผ้านะครับ รวมผ้าเอวยืดนะครับ หนึ่งร้อยตัวห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ โอ้โหนี่ไงพับฝ้าย ขากว้างๆนะใส่สบายๆเอวยืดๆสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านด้วยนะครับ สั่งมาเท่าไหร่ก็หมดครับเนี่ยเน้นใหญ่ๆนะเขียวขี้ม้า กระเป๋าข้าง ผ้าพลิ้วๆใส่กับหน้าร้อนนี่ ใส่สบายมากครับ คลารุ่นคลาแบบคลาไซส์นะครับอ่าแบบตัวเล็กๆก็มีนะครับ ตัวผ้าลินิน เอวยืดยืด ขาเจ็ดส่วนแปดส่วนนะครับ ขายดีครับผม เป็นยีนก็มีครับ ยีนก็มี ยีนเอวผูกเอวยืด อยู่กันไปนะครับนะ ขาบานๆก็สวย จะรวมผ้าเลยนะครับ โอ้ตัวนี้กระเปงเนี่ยขาบานๆนี่ก็สวยครับ ร้อยตัวห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ เราส่งให้ทั่วไทยนะครับส่งในส่งคาโก้ก็มีฮะ ส่งคาโก้กระเป๋าข้าง ขาผูก ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างที่เราจะส่งให้ลูกค้านะครับ สินค้าก็จะประมาณนี้เลยครับเป็นแนวเอวยืดสีเขียวที่มาแฟชั่นประมาณนี้ ห้าสิบห้าบาทนะครับ คุณลูกค้าเอาไปขายตัวร้อยห้าเก้าตัวละสองร้อยตามตลาดทั่วไปเลยนะครับ สินค้าตัวนี้ขายดีนะเฉพาะเฉพาะหน้าหน้าร้อนนี่ขายดีมากครับ เพราะมันเป็นเอวยืดการจำกัดไซส์มันจะน้อยมันขายง่ายนะครับ โอ้นี่เหลืองอลามจ้ะสวยเหลืองสวย ใส่ได้หลายกลุ่มครับ กลุ่มวัยรุ่นใส่ได้กลุ่มผู้ใหญ่ใส่ได้ครับ พยายามขายสินค้าที่มันขายได้หลายๆกลุ่มอ่ะ มันจะขายได้ออกเร็วครับขายออกเร็วขายได้เร็วขายได้ได้จะได้กำไรเร็วด้วยครับ เพราะเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าตัวไหนขายดีทางร้านก็จะเอามาขาย ขาสี่ส่วนห้าส่วนก็มีครับปนๆกันไปนะครับ หนึ่งร้อยตัวห้าพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยตัวห้าพันห้า เป็นยีนบางๆสวยนะครับยีนบางๆ กลุ่มวัยรุ่นใส่ได้กลุ่มผู้ใหญ่ใส่ได้ครับ สวยทุกตัวนะครับ เพราะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ทางร้านเอามาขายนะครับ ขายขายดีทุกตัว เป็นไอเทมที่ขายดีมากครับตัวนี้ โอ้โหตัวนี้เอวยืดนะ นะ ขาสวย ฝ้าย แจ่มมาก สวยเอวผูก ขาจ้ำ ขายดีมากครับรุ่นนี้มาเท่าไหร่ก็หมดครับรุ่นนี้ ตลาดออฟฟิศตลาด ตอนเช้าตลาดตอนเย็นนี่ขายดีมากครับ ทางร้านค้าก็เอาไปขาย ตามกลุ่มลูกค้าของโรงพยาบาลโอ้โห คนไข้ที่มาหาหมอเนี่ยซื้อดีมากครับเอวยืดๆเนี่ยใส่สบายมาก เนี่ยขาบานๆนี่ฮะ ห้าสิบห้าบาทนะครับเนี่ยห้าสิบห้าบาทเอาไปขายร้อยห้าเก้าขายสองร้อย ขายเร็วมากครับ ขายเอาไวครับขายเอาไว ขายเอาไวจะได้กำไรเร็วนะครับ สวยเอวยืด เป็นงานของอเมริกานะครับงานของอเมริกามันคุณภาพผ้าไม่ต้องพูดถึง ดีมาก ของอเมริกามันจะคุณภาพผ้ามันจะดีแล้วก็ติดแบรนด์เยอะด้วยครับเนี่ยมีของซาร่านะเนี่ยซาร่าก็มี ติดซาร่าติดแก๊ป Abercrombie ติดเยอะมากครับอลองดูนะครับพอดีก็ไม่ไม่ได้บอกยี่ห้อตัวตัวเนาะแต่ว่าก็ติดแบรนด์เยอะของอเมริการรับรองว่า ติดแบรนด์เยอะแน่นอนครับ แบรนด์เราก็ไม่ได้คัดออกนะครับเราส่งให้ลูกค้าเลย เราไม่ได้คัดออกครับมายังไงก็ส่งอย่างนั้นนะครับ หนึ่งร้อยตัวห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ขายดีมากสวย สีอะไรสี สีโอรส สีกรมผ้าลินินตัวนี้ผ้าลินิน ขาห้าส่วนเอวผูกอันนี้ของแชป เนี่ยของแชปก็มีฮะ ติดแบรนด์เยอะครับถ้าติดแบรนด์เยอะๆนี่ก็เอาไปทำราคาได้นะครับจะทำราคาได้ ขาบานๆ ใส่สบายๆหน้านี้ขายดีมากครับหน้าร้อนนี่ต้องขายผ้าพวกนี้สวยครับทำราคาได้ ใส่สบายสวยมากเลยขาจ้ำ ขาจ้ำ สีดำ สวย เป็นทรงแบบเอวยืดแบบแฟชั่นนะครับขายง่ายครับขายง่ายอันนี้ผ้าฝ้ายนะผ้าฝ้ายเอวยืดลายดอกนี่ก็สวย ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ไซส์ใหญ่เอวระดับสามแปดสี่สิบ พอดีหาไซส์ยากๆเนี่ยมาจัดมาได้เลยครับนี่ไซส์ใหญ่เยอะ นี่โซนาม่าเรื่องของอเมริกา ย้ำอีกทีนะครับหนึ่งร้อยตัวนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับตกเฉลี่ยก็ตัวละห้าสิบห้าบาทนะครับ สนใจไงก็ทักมาเลยนะครับว่าสินค้าเรามีส่งนะครับสินค้าเรามีส่งให้ตลอดนะครับ ส่งให้ทั่วไทยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ